เฮ้โยโย่นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมพี่ๆน้องๆชาวเกม Minecraft Pocket Edition กันด้วยเลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ทำการอัปเดต Minecraft เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับก็ที่จะสามารถนะครับไปอัปเดตได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเวอร์ชันล่าสุดนะตอนนี้ก็คือเวอร์ชัน 1.1.2 นะครับผมนะก็โอเคนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Add-on Minecraft Pocket Edition นะครับผมนะฮะก็วันนี้นะครับเป็น Add-on ทางด้านของ Hover Bike นะครับผมนะฮะ Hover Bike นี่คืออะไรนะครับนะก็ หลายๆคนนะครับยังไม่รู้จักนะครับผมซึ่งมันเป็นยานพาหนะนะครับชนิดหนึ่งนะครับที่แบบว่าคล้ายๆรถเครื่องนะครับแต่ว่าไม่มีล้ออะไรประมาณนี้แหละเนาะก็ผมไปเอามาจาก Google นะครับมา2ภาพด้วยกันนะผมเป็นภาพการ์ตูนนะครับ1ภาพนะครับแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ภาพจริงๆนะครับเป็นโฮไบค์จริงๆนะครับที่เขาขี่จริงๆเนี่ยนะครับอีกหนึ่งภาพนะครับผม อะไรก็ประมาณนี้แล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมจากที่เราดูนะครับ2ภาพนั้นนะครับนะครับมันก็ เป็นรูปเป็นร่างที่แบบว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเกม Minecraft กันบ้างนะครับผมว่ามันเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ <laughs> มันเป็นรูปร่างแบบไหนวะนะครับโอเคนะครับมันได้แทนที่เจ้าม้านะครับ แล้วก็ต้องการอานด้วยนะครับผมเพื่อที่จะขี่มันนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับนะก็มันเขียนว่า Spawn Hover Bike เห็นไหมนี่นะครับผมนะก็เปลี่ยนเป็นม้าเป็น Hover Bike เลยนะครับโอเคเรามาดูกันเลยชาววับ อ้าวมันคืออะไรวะ <laughs> มันคืออะไรวะม้าไม่มีหัวนะครับ ไอ้บ้าเอ้ยคนสร้างก็สร้างมาได้นะครับผมนะนี่แหละ hover bike <laughs> โอ้ยนะครับโหลดมาครั้งแรกแม่งโคตรเครียดเลยที่ป่ายเจอแบบนี้ <laughs> โอเคนะครับนี่ขี่มันเชื่องครับผม ความสามารถของมันก็คือนะครับความเร็วและกระโดดโคตรสูงนะครับ นะ รักหัวใจขึ้นดิ ปิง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  โอเคนะครับก็หัวใจของมันนะครับผมโอ้โหมีกี่ดวงวะเนี่ย60ดวงด้วยกันนะครับผมนะก็แถวละ10นะครับ โอ้โหดูดิแม่งโคตรแบบโคตรจะเปรียวนะครับบอกไว้เลยนะครับผมอ่ะเราก็สามารถใส่อานนะครับลงไปนะครับนะก็แบบว่า ขี่ได้แล้วครับผมนะก็อะไรประมาณนี้แหละเนาะก็แม่งแค่ดัดแปลงม้าแค่นั้นเอง <laughs> add-on นี้มันน่าเล่นไหมเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือความเร็วเนี่ยมันจะเร็วมากนะครับแล้วก็กระโดดโคตรสูงโอ้ยเช้าอันสดใส นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะแบบว่ากระโดดสูงนั่นเองและก็เร็วนะครับดูดิ โคตรจะเร็วนะครับวู้ <laughs> แม่งโคตรสูงเลยนะครับผมนะโอ้โหดูดิ สูงกว่าเมฆอีกนะครับสำหรับเจ้า Hover Bike คันนี้นะครับผมนะก็มีอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับนะก็คืออะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะครับเอากล่อง sugar มาแล้วก็เอาเหล็กมานะครับ โอเคนะครับคือแบบว่าเราสามารถทำกินได้ด้วย ดูดิ ปึ๊บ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  ดูดิแล้ว มันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะผมอ่านข้อความไอ้ add-on นี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับผม คือมันก็จะรักเราอะนะ มันจะเพิ่มความเร็วหรือเปล่ามันก็ไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็กล่อง sugar เนี่ยก็สามารถ ใส่ได้นะครับนี่คือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอ้เจ้า Hover Bike นะครับคันนี้นะครับผมเนี่ยโอ้โหเรียกเป็นคันหรือเรียกเป็นตัวเดียววะ นะครับ <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดไปเล่นกันด้วยนะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับใกล้จะ100,000แล้วโฟยนะครับก็ <laughs> นะครับรู้สึกภูมิใจนะครับโอเคนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะก็บ๊ายบายสวัสดีครับยูนะ ว้าว ว้าวว้าว
Bring back the summer.